สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาทำบ้านกันอีกแล้วนะคะ ก็ทำทุกวันนะคะทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะ เท่าที่ทำได้แต่จริงๆวันละนิดวันละหน่อยคือเท่าที่ได้นะ แต่ใช้เวลาทำทั้งวัน อันนี้นะคะก็จะเป็นการซ่อมตรงใต้ชายคาค่ะ เพื่อให้หลังคาเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็น้ำไม่หยดเข้าไปนะคะ อันเก่าเนี่ยมันเริ่มผุแล้วค่ะ ก็เลยต้องใช้อันใหม่ใส่เข้าไปนะคะ สามีก็เป็นคนตัดเป็นคนทำเองหมดทั้งสิ้นเลยค่ะ แต่ด้านนี้เนี่ยคือเรียบร้อยแล้วนะคะ คือไม่ได้ผุก็ไม่ได้ซ่อมค่ะ แล้วเราก็จะใส่รางน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำฝนหยดลงตรงบันไดนะคะ ก็จะเป็นอันสั้นๆ เท่านั้นเองค่ะ
It's got to be this is the right side. No, it ain't no way to go on there like that.
I think it's the other side.
Like this.
No, the other side. Turn over. I think this.
Well, this looks like it would be easier to go in this little thing to me. Because you got all this, looks like would go in all that. You know what I mean? This goes against the wall, so this is, you're right, I think. So this has got to go like that. Yeah, I guess so.
See?
See what?
Am I right or wrong?
You're always wrong, Tiny.
Am I?
Always wrong, yeah.
It just, did I say it wrong?
Yeah.
Oh, what?
Sure did. Whatever it was, it's got to be wrong.
I mean it. Did I say it?
Yes, Tiny, you're right. You're right, okay?
ทำงานด้วย กันก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ
Good grief.
กวนประสาทกัน <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ก็คือแบบเถียงกันไปเถียงกันมานิดๆหน่อยๆค่ะ ก็เป็นเรื่องตลกไปเวลาเราเอามาคุยกันนะคะ บ้านของเรานะคะไม่ได้สวยไม่ได้ดีเลิศเลอนะคะ แต่ก็เป็นบ้านที่กันฟ้ากันแดดกันฝนนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นแล้วก็อยู่แล้วมีความสุขค่ะ หลังจากที่ติดไม้ด้านบนแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องใส่ไวนิลนะคะ เป็นแผ่นให้ปิดด้านแต่ละช่องอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นถึงจะทำฝาบ้านได้นะคะ Screw on your finger.
ส่วนประตูที่เราซื้อมาเมื่อวันก่อนนะคะ ก็เป็นประตู French door นะคะ กระจกเนี่ยเขาจะเขียนว่า tempered glass ก็คือเป็นกระจกที่ไม่แตกเป็นเสี่ยงๆอะค่ะ คือถ้าแตกก็จะเป็นเม็ดๆเหมือนกระจกรถเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ทำอันตรายหรือทำให้คนบาดเจ็บได้ค่ะ สามีเราอย่างที่บอกไปนะคะ เขาไม่ใช่ช่างเลยค่ะ แต่เขาสามารถที่จะทำนู่นนี่ได้ใช้เครื่องมือได้นะคะ เพราะตอนที่เขาหนุ่มๆนะคะ เขาไป take course ที่เกี่ยวกับการทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เขาก็เลยมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่บ้านที่ซ่อมเนี่ยนะคะ จะบอกว่า 90% เลยนะคะ ดูจาก YouTube ค่ะ ก็สามีเขาก็จะดูก่อนเพื่อความมั่นใจนะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติค่ะ เขาจะมีช่างแบบเหมือนกับรับเหมาใช่ไหมคะ สามีเขาก็จะเลือกอยู่คนหนึ่งเนี่ย ซึ่งคนเนี้ยดูแล้วเก่งมากเลย ก็ประสบการณ์ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สามีก็เลยทำตามที่เขาบอกนะคะ ซึ่งก็ได้ผลนะที่เวลาเหมือนกับการวัดการทำอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเป็นแผนนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็ภูมิใจในตัวสามีนะคะ อันนี้เราก็ต้องบอกในนี้เลยนะคะว่าภูมิใจในตัวเขามากค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ช่างนะ แต่เขาก็ทำทุกอย่างเลยอะแล้วก็อยากจะให้เราสองคนอยู่ด้วยกันแบบที่แบบสบายๆนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ทำงานเนี่ยก็ไม่มีเวลาทำตัวบ้านสักเท่าไหร่ค่ะ ก็ได้แต่ดูแลรอบๆบ้าน แต่พอตอนนี้เนี่ยเกษียณแล้วนะคะ ก็มาทำได้เต็มที่ค่ะ ส่วนกระดาษที่ใช้ห่อบ้านเนี่ยนะคะ สามารถทิ้งเอาไว้ได้อย่างนี้เป็นเวลา 4 เดือนค่ะ ประสิทธิภาพเขาก็ยังอยู่แบบนั้นนะ แต่ก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเร่งนะคะทำให้เสร็จไวที่สุดค่ะ เพราะว่าเราทำเองเราไม่ได้ไปจ้างใครนะคะ ถ้าจ้างช่างเนี่ยเขาก็จะทำเสร็จไวมากค่ะ ในคลิปเนี่ยนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าบนหลังคาบ้านเราเนี่ยยังมีเสาอากาศทีวีอยู่เลยนะคะ คือเราไม่ได้ติดจานดาวเทียมเหมือนที่บ้านอื่นๆนะคะ เพราะว่าแค่ช่องทีวีปกติเนี่ยก็ดูไม่ทั่วแล้วค่ะ แล้วอย่างเราสองคนไม่ค่อยชอบนั่งดูทีวีนานๆนะคะ หรือว่าใช้เวลาหน้าคอมพิวเตอร์นานๆไม่ค่อยชอบกันค่ะ ก็คือออกไปข้างนอกไปทำอะไรก็ได้ค่ะทำด้วยกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นในการติดจานดาวเทียมของเราก็ไม่ค่อยสำคัญค่ะ แล้วก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ติดรางน้ำฝนกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พอติดเสร็จเนี่ยฝนก็เริ่มตกปรอยๆ เราก็เลยเลิกค่ะ ก็ทำกันครึ่งวันนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือพักผ่อนค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านของเรานะคะ หลังเล็กๆในอเมริกาเนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย